เอาแล้วครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างปืนใหญ่ที่แรงแรงโคตรพ่อโคตรแม่เลยนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมลองจุดให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โหแรงชิบหายไม่เชื่อดูครับโอ้
มึงเนี่ยเอาไปจากคนอื่นใช่ไหม
โหแรงชิบหายเลยดูดิครับ
มึงเนี่ยเอาจากคนอื่น
ไม่ใช่เพิ่งคิดได้
What the fuck?
ดูประสิทธิภาพของมันดิครับแม่งแรงชิบหาย ตอนนี้ผมก็ได้แหลกเฮี้ยๆแล้วนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ที่คุณต้องมีก็ต้องเป็น อุปกรณ์ที่คุณต้องมีก็มีแค่นี้ครับ อะไรวะ piston ไม่ใช่ดิอะไรนี่แหละ แล้วก็ redstone แล้วก็ไอเนี่ยแต่มีสามแฉกครับ แล้วก็ redstone torch แล้วก็ถังน้ำครับ ตอนแรกให้คุณขุดขุดหลุมสองอันนะครับ แล้ววางน้ำตรงนี้เลยครับ จะหันด้านไหนก็ได้เรื่องของคุณนะครับ แล้วให้คุณมาวางไว้แบบแล้วให้คุณมาวางไว้อย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ วางไว้แบบนี้เลยครับ วางไว้สองสองด้านเลยนะครับ ไว้อย่างนี้เลยนะครับ โอ้ยแหลกเลย แหลก เอาเหรอนี่ได้แล้วครับ แล้วจากนั้นให้คุณโยง redstone มันทางนี้เลยครับ ทางนี้ครับ โยงมาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เกินมาหนึ่งอันนะครับ แล้วให้คุณวางแบบนี้ แล้วกดมันไปทีนึงให้มันขึ้นไฟแบบนี้นะครับ แล้ว แล้วให้คุณใส่ระเบิดให้เรียบร้อยเลยนะครับ คุณจะใส่เท่าไหร่ก็ได้เรื่องของคุณครับ ผมก็จะใส่แค่ แค่นี้แค่ช่องละชุดพอนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งแหลกชิบหายเลยนะครับ ไม่แปลกเลยครับที่ผมไม่ค่อยชอบทำ นี่ครับแป๊บนึงนะครับ ใส่ก่อนนะครับ ใส่นี่เลย สิบห้าแรงเหี้ยๆเลยครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ แล้วให้คุณถอยออกมาแล้วคุณ เอา redstone torch วางไว้แบบนี้มันก็จะเริ่มทำงานแล้วครับ มาดูประสิทธิภาพของมันครับ ถ้าแหลกก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ นี่ครับเป็นไงครับ โอ้โหโคตรแรงเลยนะครับ แรงแบบแหลกเหี้ยๆเลยนะครับ โอ้โหแรงโคตรพ่อโคตรแม่เลยครับ จริงไหมครับ จะเอาจะเอาไปแกล้งเพื่อนได้เลยครับ แต่ต้องอยู่ไกลจากบ้านเพื่อนหน่อยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อาจจะอาจจะ